มีหลักการอยู่ข้อหนึ่งนะคะ ที่เป็นหลักการข้อแรกที่สำคัญที่สุดในการเลี้ยงลูก ที่พ่อแม่ทุกคนต้องเข้าใจค่ะ เรื่องนี้เนี่ยเอวาได้อ่านมาจากหนังสือชื่อว่า Maximum Achievement ของ Brian Tracy นะคะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาสอนวิธีที่จะบรรลุสู่จุดสูงสุดของชีวิตในทุกๆด้านค่ะ และบทอยู่อยู่บทท้ายๆเลยนะคะ บทก่อนสุดท้ายเนี่ยเขาสอนในเรื่องของการเป็นพ่อแม่ค่ะ และเขาเขียนไว้ค่ะ เขียนไว้อยู่แบบหน้าแรกๆของบทนี้เลยนะ ถึงหลักการนี้ค่ะ หลักการข้อแรกที่สำคัญที่สุดในการเลี้ยงลูก ถ้าไม่เข้าใจหลักการนี้นะคะ จะนำมาซึ่งความขัดแย้งในครอบครัว และถ้าคุณแค่เข้าใจหลักการนี้ ความขัดแย้งในครอบครัว ความไม่เข้าใจกันระหว่างพ่อแม่กับลูก จะลดหายลงไปกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ หลักการข้อแรกที่สำคัญที่สุดในการเลี้ยงลูก ข้อนี้ชื่อว่า ลูกไม่ใช่สมบัติของพ่อแม่ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ ลูกไม่ใช่สมบัติของพ่อแม่ เขาเป็นมนุษย์ที่มีจิตวิญญาณ มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี เขาเกิดมาพร้อมกับจุดประสงค์ในชีวิต เขาเกิดมาเพื่อทำบางสิ่งบางอย่าง ที่ขับเคลื่อนให้โลกใบนี้ดีขึ้น นะ เขาไม่ใช่ของชิ้นหนึ่งในบ้านที่เราจะหยิบวางตรงไหนก็ได้ เราจะทำยังไงก็ได้ เราจะปฏิบัติกับเขายังไงก็ได้ ไม่ใช่ค่ะ เขาไม่ใช่สมบัติของเรา เขาเกิดผ่านเรา ถูกต้องใช่ไหมคะ เขาเกิดผ่านเรา เขาเลือกเรา เขาเลือกคุณค่ะ เขาเลือกคุณทั้งคู่ ให้เป็นพ่อแม่ของเขา ให้นำพาชีวิตของเขา ให้สอนเขาปลูกฝังสิ่งดีๆให้เขา เขาเกิดผ่านเรา แต่เขาไม่ได้เกิดมาเพื่อเราค่ะ เขาไม่ได้เกิดมาเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของเรา เขาไม่ได้เกิดมาเพื่อเติมเต็มความฝันของเรา เขาเกิดมาเพื่อตัวเขาเองค่ะ ขอให้คุณเข้าใจข้อนี้อย่างถ่องแท้ แล้วหน้าที่ของเราก็คืออะไรคะ ก็คือการสนับสนุน การสนับสนุนเขาค่ะ ช่วยให้เขาหาตัวเองให้เจอ สนับสนุนให้เขาไปถึงความเป็นเลิศในสิ่งที่เขาเลือก ถ้าเป็นแบบนี้แล้ว การันตีได้เลยค่ะว่าชีวิตของลูกของคุณจะมีแต่ความสุขและความสำเร็จไปในระยะยาวตลอดชีวิตของเขา และเมื่อเป็นอย่างนั้นแล้ว เราล่ะค่ะในฐานะพ่อแม่ก็จะไม่ต้องห่วงกังวลกับอนาคตของเขาอีกเลยตลอดไป นี่คือหลักการข้อแรกที่สำคัญที่สุดในการเลี้ยงลูกที่เอวาอยากให้คุณเข้าใจค่ะ ลูกไม่ใช่สมบัติของพ่อแม่ เอวา จิตสุทธิภากร สวัสดีค่ะ